ยุคสุดท้ายนี่ของโคลีเซียมนี่แหละยุคนี้จะจบก็ไม่เลยไม่มีใครทำเลยโรงมันจะไม่มีถ้าสมมติโคลีเซียมมันปิดปั๊บก็เม็ดเลยพอห้างเขาจะไม่เขียนเลยเขาจะใช้ไวนิลแทน ผมหมุกหยงจรูญกิตติพงศ์อาชีพช่างเขียนโคลีเซียมยะลาครับ ผมเริ่มตั้งแต่อยู่หาดใหญ่ครับตั้งแต่ปี06อยู่ได้ประมาณถึง 6-7 ปี เพราะว่าอยู่จนโรงหนังเขาไฟไหม้เลย พอโรงหนังเขาไฟไหม้เราก็แยกออกมา อยู่โรงอีกโรงนึง เพราะว่าตอนนั้นเขามีสมาคมอยู่หาดใหญ่สมาคมจิตรกรภาคใต้ บุญธรรมคุณเทพบุญธรรมก็เป็นนายกสมาคมอยู่ เราเป็นเด็กแถวนั้นเลยเด็กโรงหนังอยู่กับเขาเป็น 6-7 ปี เพราะว่าช่างเขียนก็จะร่วมมันอยู่ตรงนั้นเม็ดเลย อยู่หาดใหญ่เม็ดอยู่สมาคมเม็ดเพราะหาดใหญ่ตอนหลังช่างเขียนมันก็น้อยมันเพราะว่า ทุกสายใต้นี่ทุกจังหวัดเลยก็จะมาเอาช่างเขียนที่หาดใหญ่ โรงไหนขาดช่างเขียนก็จะโทรมาที่หาดใหญ่ที่สมาคม ก็จะส่งมา จังหวะของผมอยู่สมาคมอยู่พักหนึ่งอะเพราะว่าผมอยู่เฉลิมยนต์ไม่เกิดรุ่นนี้ยังไม่เกิด <laughs> เฉลิมยนต์ตั้งแต่ปี06พอเฉลิมยนต์ไฟไหม้รุ่นเดียวศึกระฆังทอง ศึกระฆังทองชุดนั้นไฟไหม้พอไฟไหม้ผมก็ออกมาอยู่เกียรติศักดิ์ อยู่สยามก่อนที่บรรหารไปอยู่กับเขาเนี่ย เขาเป็นคนพาผมไปอยู่โคราช พอไปอยู่โคราชได้สักเดือนอะไรไปล่อโล่งเปิด ที่นครพนม อยู่ได้เดือนนึงพอโล่งเปิดแล้วก็ไปอยู่นู่น ย้ายไปนครพนมเพราะว่าช่างเขียนทางนู้นของเด็กตายเพื่อนไปบุกเบิก จากหาดใหญ่เนี่ยไปบุกเบิกเม็ดทุกคนเลยทุกวันนี้ ตอนนี้หมดแล้ว หัวโล่งมันปิดเม็ด มันขึ้นห้างเม็ดแล้ว พออยู่ได้ปีเดียวนครพนมผมอยู่ได้ปีเดียว เขาเรียกรับเพราะว่ายาลานี่เขาคาดพอเฒ่าแก่ผมมาเล่นลงที่โรงคิงนี้เขาจะมาเล่น ช่างเขียนเขาคาด เขาเรียกผมรับมา อยู่กับเม็ดแล้วแหละ
แมทแล้วนะ
สี่โรง
ซีโรงนะซีโรง
อยู่เม็ดแล้ว
ครับผมทุกยุคนะ
ทุกยุคแล้ว
ผม
ยุคสุดท้ายนี่ของโคลีเซียมนี่เลย ยุคสุดท้ายเลย ยุคนี้จะจบก็เม็ดละ ไม่มีใครทำเลยโลกมันจะไม่มีพอลบถึงก็จบเลยพอถ้าสมมติโคลีเซียมมันปิดปั๊บ ก็เม็ดเลย พอห้างเขาจะไม่เขียนเลย ทุกห้างเขาจะไม่เขียนเลย เขาก็จะใช้ไวนิลแทนโลกเขาปิดมาแล้วแล้วก็อยู่บ้านนั่นเอง ว่าเราอยู่ตั้งแค่60 ปี เดินสายนี้มา ตั้งแต่ไม่เรียนตั้งแต่ออกจากโรงเรียนปั๊บ มาอยู่โรงหนัง ชอบ ไม่ยอมเรียน มาหัดกับพวกนี้เลยคนเป็นมันก็ไม่ยากอ่ะเราชำนาญมาทางนี้แล้วเราก็ดูมันง่ายอ่ะคนที่เขาดูก็ยาก แต่เรามาทางนี้แล้วก็โอเค เราก็ทำได้ทุกอย่างมันไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าส่วนมากนี้ถ้าเราอยู่แบบนี้เขาจะมีใบปิดมา แล้วเขามีบุ๊กเป็นเดือนบุ๊กหนังเขาเป็นเดือนเดือน เขาจะส่งบุ๊กให้เราหนังเข้าเรื่องไหนวันไหนวันไหนวันไหน เราก็เขียนตามบุ๊กเข้าไป มันงานนี้มันอิสระ เราไปไหนก็ได้งานเสร็จเราจะไปไหนก็ได้ไม่มีปัญหา เขาไม่บังคับรู้กี่หมื่นเรื่องแล้ว เพราะมันสนุกอะบอกตรงเลยอยู่โรงหนังสมัยก่อนเด็กสมัยก่อนนี่สนุกมากเลยชอบอยู่ที่ตัวเราเองจะดัดแปลงยังไง เปลี่ยนสไตล์แบบไหน ความรู้สึกของเราเปลี่ยนได้ตลอดมันเราไม่ตามเขามาก เราดัดแปลงได้ เราชอบแบบไหนแล้วก็เปลี่ยนเลย ส่วนเมื่อก่อนมันไม่ใช่ใช้สีนี้นะมันใช้สีน้ำมัน สมัยก่อนนะ เป็นพวกสีน้ำมัน ต้องใช้น้ำมันล้างน้ำมัน พอตอนหลังนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีโปสเตอร์ สีน้ำมันนี่ก็หายไปเลย พอมันอยู่หลายปีสีน้ำมันนี้บุกเบิกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยส่วนมากจะเป็นสีน้ำมันสีนี้จะไม่มี พอหลังๆนี้ก็จะมาเปลี่ยน พอเปลี่ยนเป็นสีพลาสติกนี่สีพลาสติกสีพวกนี้เป็นสีทาบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ยแบบนี้ลบทิ้งเขียนเรื่องอื่นมันอยู่แบบนี้เขียนแล้วขึ้นไปแล้วก็หนังออกก็ลบไม่งั้นมันก็ต้องเปลืองอ่ะอันนี้มันไม้อัดพวกนี้มันใช้เป็นปีๆอ่ะสมัยก่อนมันใช้ผ้ามันไม่ใช้ไม้อัดสมัยก่อนมันใช้ผ้าดิบเดี๋ยวนี้มันใช้เป็นไม้อัดหมดสมัยนี้ถ้ามันจะหัดจริงๆนะว่าเดี๋ยวนี้โรงหนังมันไม่มีช่างมันก็ไม่มีแล้วเขียนก็ไม่ได้ค่อยได้เขียนแล้วมันปิดหมดแล้วอ่ะถ้ามันยังมีโรงหนังอยู่นะยังโอเคนะ ยังพอมีช่างมั่งเพราะโรงหนังมันปิด มันไม่ช่างมันฝึกไปแล้วมันจะทำอะไรอย่างส่วนมากมันจะไปเขียนพวก เกเกอรี่พวกนี้ทางนี้มันเขียนอยู่แบบนี้มันอยู่พื้นที่อ่ะส่วนมากจะอยู่ในพื้นที่เพียงแต่ว่าเขาเสียดายว่าก็ต้องอนุรักษ์ไว้มั่งมันไม่มีแล้วอ่ะถ้าจบก็ไม่มีแล้วเราก็อยู่วันนี้แล้วไปเรื่อยๆก็ทำได้เลย ไอ้ทำมาก็ไม่ค่อยรอเลยแล้วเหมือนถึงอายุปูนนี้แล้ว ใช่ไหมพออยู่ในวงการนี่แค่60 ปีแล้ว